วันนี้พบกับครูเอกพันธ์การเร็วนะครับ ครูประจำหมวดสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ วันนี้ เป็นการ สอนในเรื่องของประเภทของวัฒนธรรมไทยนะครับ ซึ่งการแบ่งประเภทของวัฒนธรรมไทยเนี่ย ก็จะมีอยู่ 4 ประเภทนะครับซึ่งประเภทแรกเนี่ยคือวัฒนธรรมทางด้านภาษานะครับ ซึ่งแน่นอนครับคนไทยมีภาษาพูดที่ไม่เหมือนกับชาติอื่น นะครับ แล้วหากเราเจาะลึกไปอีกนะครับ แต่ละภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานนะภาคใต้ ภาษาพูดก็ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง บ่งบอกถึงว่าคนเราเนี่ยนะครับมา วัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยนะครับ มีการ พูดนะครับ มีการ ใช้คำภาษาเนี่ยที่มีมาอย่างยาวนาน แล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับ ส่วนด้านที่2นะครับก็คือวัฒนธรรมทางด้าน วัตถุนะครับ วัตถุก็คือเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้สถานที่ต่างๆที่แสดงออกสื่อถึง นะครับ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นงานหัตถกรรมใช่ไหมงานทำด้วยมือนะครับ หรือว่างานสถาปัตยกรรมที่เป็นก่อสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ ต่อไป ประเภทที่3นะครับ ประเภทที่3ก็คือ ทางด้านจิตใจนะครับ คนไทยเนี่ยเป็นประเทศเดียวนะครับ หรือว่าประเทศที่เป็นหลักเลยที่มีความเชื่อเกี่ยวกับ ความคิดความเชื่อนะครับ ที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยอย่างชัดเจนโจ่งแจ้งนะครับ สิ่งลี้ลับต่างๆนะครับทางด้านจิตใจเนี่ยเราจะ เป็นเอกลักษณ์เช่นอะไรบ้างนะครับ เช่นคนไทยเนี่ยจะมีความกตัญญูใช่ไหมนะครับ หรือว่า จะเป็นในเรื่องของ นะครับความ เมตตาต่างๆนะครับ ความเชื่อเช่นคนภาคอีสานนะครับ ก็จะมีความเชื่อเรื่องพญานาคนะพญานาคเนี่ยอันนี้ ก็นะครับเห็นได้ชัดนะครับ ต่อไปอีกด้านหนึ่งด้านสุดท้ายนะครับ ด้านที่4นะครับ ด้านที่4ก็คือวัฒนธรรมทางด้านประเพณีนะครับ ประเพณีเนี่ยก็เป็น สิ่งที่นะครับ แสดงออกถึงความเจริญงอกงามทางสังคมนะครับที่มีการสืบทอดมาตั้งแต่อดีตละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ละภาคใช่ไหมแต่ขนาดภาคเหนือเองเนี่ยประเพณีบางที่นะครับ บางจังหวัดก็ยัง มีไม่เหมือนกัน อย่างลำพูนเนี่ยนะครับยังมีงานประเพณีสลากย้อมใช่ไหมซึ่ง ภาคเหนือจังหวัดอื่นๆไม่มีนะครับอย่าง ภาคใต้ภาคอีสานก็เหมือนกัน ประเพณีก็ แตกต่างจากภาคอื่นๆของไทยเช่นกันนะครับเอาละวันนี้สรุปนะครับก็คือประเภทของวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ประเภทนะครับ เช่น 1 เลยภาษานะครับ วัตถุแล้วก็ด้านจิตใจ สุดท้ายก็คือด้านประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ชื่นชอบอย่างไรฝากนะครับ กดติดตามให้กับครูเอกพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ